สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สมบัติ ดั้มซิ่งพาบุกฮังเสี่ยเหล็กนะครับมื้อนี้ กำลังเปลี่ยนสายไฮดรอลิกครับ เจ้า PC 200 อยากได้สายไฮดรอลิกใหม่ บ่ทำงานเนาะครับมื้อนี้เกียง ก็เลยต้องเปลี่ยนสายให้ใหม่ครับ สายๆ จังสิได้ออกทำงานครับมื้อนี้ มื้อนี้สิแล่นหินครับนี่
แต่ไม่อ้วน ต้องนี่ กุ้งเต็มตัว
รถดำก็มาพร้อมเบิดทุกคันแล้วครับ พร้อมที่สิทำงานเนาะครับ รอแต่เจ้า PC 200 เนาะครับ เปลี่ยนสายไฮดรอลิกอยู่นะครับ เป็นอู่ของเสี่ยเหล็กครับ
เอาที่เธอสบายใจ ถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง
รถผู้บ่าวสิล่ะพี่น้อง
ที่จะคิดจะ
ผู้บ่าวเอส
เมื่อมีความหวังข้างหน้า
แล้วครับ อยู่แถวโน้นวัดป่าสันติวนาวาสเนาะครับ ที่เพิ่นอยู่นี่ครับ สำหรับทีมงานทรัพย์สถิตเนาะครับ มื้อนี้ออกทำงานสวยจักหน่อยครับมื้อนี้ เปลี่ยนสายไฮดรอลิกของเจ้า PC 200 ใหม่เนาะครับ
ชีวิตเธอมายังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า ถ้าเขาทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตา ผิดหวังให้กลับมาอ้ายคอยท่าดูแลใจ รับได้กับสิ่งที่เธอทำ ความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้อภัยเจ็บเพียงใด สิอดทนเอา แนวใดมันสุขใจเจ้า แนวใดมันสุขใจเจ้า เมื่อเห็นเขาสิ่งดีก็มี สิ่งดีก็มี สิ่งดีก็มี สุดชีวิตก็หามาบ่ได้ บ่ได้ มันบ่ได้
เรียนไปยโสแต่เช้าๆบ่นี่
แม่น
คือว่าไปเอาสาย
นี่แล้วอัดมาสองสาย
บ่ กำลังเปลี่ยนสายไฮดรอลิกใหม่ครับนี่ ถ่ายน้ำมันเครื่อง นี่นะครับเครื่องโคมัตสุครับเป็น6สูบพี่น้อง125แรงม้า Direct Injection Turbo ครับ โซเฟอร์นี่ ทีมงานกับพร้อมแล้วครับ แต่ว่าสวยๆจังน้อยพี่น้องจังสิได้ออกเฮ็ดงาน
เที่ยงทำ
<laughs>
เมาเสาถอนอาทิตย์นอนจันล่าดี
โอ้ ยังไงบาด เตรียมตัวแล้วพี่น้อง แล้วเอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์ครับนี่ เดี๋ยวก็ได้เวลาจวดกันพี่น้อง อ่ะ โอเคแล้วพี่น้องเดี๋ยวเจอกันอยู่หน้างานครับ มื้อนี้นะครับได้ เอาหินมาเททาง บ้านหนองตูครับ มาแต่ทางบ้านหนองกรุงเฮาพุ่นละแล่นมาให้ เสี่ยคิดนะครับร้านมัน หม่องเพิ่นรับซื้อมันอยู่บ้านหนองตูเนาะครับ เป็นหินเนาะครับ ประมาณจัก15เที่ยวเนาะครับ แล่นมาแต่พุ่นก็เที่ยวละ450ครับสำหรับหินปนทรายน้ำแน่จักหน้อยล่ะพี่น้อง วันนี้ก็ ทำหน้าที่มื้อนี้ได้ขับรถดำครับมื้อนี้ นะครับ เดี๋ยวจัง ไปเบิ่ง บ่อดินกันเนาะครับ ก็แล่น3คันคือเก่าล่ะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้า ซูโม่นะครับ168แรงม้านะครับ ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังไปพ้อกันอยู่หม่องตักหินพุ้นละครับ กินข้าวอิ่มแล้วกะ
นอนเว็น
<laughs> โอ้ย ผู้บ่าวนี่เขียวคักเว้ยผู้บ่าว รถแมคโครก็กำลังแต่งทางพี่น้องนะครับ บัดนี้สิไปเอาดินคูสาเนาะครับ ไปถมที่ รถแมคโครกำลังแต่งอยู่นะครับ แต่งทาง ทางเที่ยวใหม่ครับ ล้อกันเป็นแถวครับ เพิ่นนั่นลงไปยังนอนบัด นี่ก็แล่นดินอยู่เบิดมื้อครับ แล่นหินเนาะครับ ประมาณ 50 รถเนาะครับ หินล้วนๆ เนาะครับ บัดนี้เพิ่นพอแล้ว บัดนี้สิเอาดินเนาะครับ สิเอาคูสาเนาะครับ บัดนี้สิเอาไปถมที่นะครับ ขยายยกหม่องยกเฮือนครับ ของทรัพย์สถิตเองนะครับ เดี๋ยวจังติดตามพี่น้องนะครับ รถแมคโครกำลังแต่งทางอยู่ครับ ฮ้อนครับ อยู่ร้อยเอ็ด ฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับมื้อนี้นะครับ หลังที่จากที่ฝนตกรินมาเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะครับ บาดนี้แดดบาดนี้ครับ ฮ้อนแบบสาหัสสากรรจ์ล่ะพี่น้องเอ้ย นั่งแอร์เย็นๆ ยังบ่เย็นเนาะพี่น้อง ไป ไปกันนะ ลองมึงกันนะ เอา งัวก็บ่เอาออกบาดนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่งัวออกก่อนเนาะพ่อใหญ่เอ้ย มันสิตื่น <laughs> ตื่นแล้วพ่อใหญ่เอ้ย เออ มาเอาออกแน่พ่อใหญ่ <laughs> ครับ พอแห้งแล้วงัวก็ได้อยากไป อะ โอ้ บ่มีเวลาถ่ายเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ผมก็ขับรถดำซอยเขามื้อนี้ เราไปเบิ่งลงไปข้างล่างกันนะ เออ แต่งงามๆ เนี่ยแหละหนทางอะนะ ลองไปเที่ยวหนึ่งแล้วพี่น้อง รู้สึกว่าอยากโลมอยู่หม่องนี้ เดี๋ยวต้องเทซะก่อนครับ ว่าซั่นไปบ่ได้ครับ โลมคันแท้ ตัดปาดคันแท้ออกแล้วมันโลมเนาะครับ ดินมันยังซุ่มอยู่ ต้องเอาดินมาถมซะก่อน อีก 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 พอแล้ว เอา แต่งทางก่อนพี่น้อง ไปเที่ยวว่างหันอีก เกือบเป็นงานเขานะครับ แต่งทางจักหน่อย ดินมันปาดใหม่เนาะ มันก็ล่มแล้ว เอาคูสาออกครับบาดนี้ ครับ เอาไปถมที่ในไอ้อู่รถของทรัพย์สถิตเองแหละครับ เพิ่นสิขยายออกมา เพิ่นสิยกเฮียนนะครับ ถมหั่น เออ เทหั่นเลยนั่น เทมาหั่น นี่จมแล้ว เออ ถอยดากจ้ำเลย เออ นั่นละ โอเค เอา อีกจักรถครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งมาติดตามกันต่อนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อพี่น้อง ลาละครับ สวัสดีครับ